สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านจ้าวันนี้มาพอกับสาวป๊อบกับตาหนาอีกคือเก่าจ้ามื้อนี้สาวป๊อบพาลงหวยลงหอง ตาม ทงไฮทงหน้าเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพอกันในเสาร์ของวันที่สิบห้ามกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวป๊อบพามาใส่ตุ่มปลาเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ล่อตะหนาจ้าพี่น้อง ล่อตะหนามาถึงสี่เดี๋ยวมายามจ้าพี่น้อง ใส่ประมาณสิบหลังจ้ะ เอฟ ซี บางคนบางท่านมันก็ถามหาตาหนาว่าตาหนาไปใส่ ตาหนาบ่ได้ไปใส่เด้อจ้ะพี่น้องตาหนาเพิ่นเขาให้จ้ะช่วงนี้ เพิ่นไปกรีดยางจ้ะ เพื่อเพิ่นกลับมา เพิ่นก็เมื่อยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปจ้ะพี่น้องพอกรีดยางต้อง อยู่เด็กนำจ้ะพี่น้องบ่ค่อยมีเวลาพักผ่อนจ้ะ หลังจากตาหนามาจากให้กะสิมายามให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะว่ามื้อนี้สิได้สิมานบ่ กะค่อยรอลุ้นนำกันจ้า ใส่ตุ่มถาตะหนาเด้อจ้ะพี่น้องตะหนาบ่ทันมาจากไห้จ้ะ หลังจากตะหนามาจากไห้ถึงจะ มายาม ให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ ใส่ตุ่มถาตะหนาเด้อจ้ะพี่น้องตะหนามาถึงจะยามจ้ะ
ไปย่างอ้อม พี่ลงไปทางลุมสิ พี่ลงไป ทางซ้ายเด้อไปทางขางเด้อลูกเด้อ ไปย่างไปทางขางมัน ย่างไป ย่างไปทางขางทางฟังย่างอ้อมไปพูน
ฮะหลังจากใส่ ตุ่มแล้วจ้ะพี่น้องใส่ หาไอ้กุ้งจ้ะกุ้งฝอยจ้ะพี่น้องใส่ตามสระเจ้าของจ้ะพี่น้อง ล่อ ตะหนากลับมาพุ่นเด้อจ้ะพี่น้อง สาวป๊อบจังสิมายามจ้ะ ก็ค่อยรอลุ้นตอนยามเด้อจ้ะว่าสิได้สิมานบ่มื้อนี้ หลังจากใส่ไว้ประมาณชั่วโมงเศษๆจ้ะพี่น้อง ก็สิได้เวลามายามเลยจ้ะพี่น้อง ที่แรกว่ารอตาหนามายามพี่น้อง ตาหนาบ่ได้มาจ้ะ ตาหนาเพิ่นว่า สิจกขี้ยาง มื้อนี้ ก็เลยบ่ได้ออกมา ยามตุ่มน้ำกันจ้ะ เอาเป็นมื้ออื่นจ้ะพี่น้องสิใส่ถาตาหนาอีกกะ ใส่เพิ่นมายามจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันจ้ะว่ามื้อนี้สิได้สิมานบ่ ไปกันเลยจ้า หลังจากใส่ ชั่วโมงเศษๆจ้ะพี่น้อง ใส่ตามสระเจ้าของจ้ะ มาลุ้นเบิ่งจ้ะพี่น้องว่า สิมานบ่ ถ้าใส่ไว้ตอนกลางคืนคือสิถือดีอยู่จ้ะเพราะว่าน้ำเพิ่นบกแล้ว น้ำสระนี่สิเอาไปหดสวนเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้น้ำเพิ่นบ่หลายจ้ะก็เลยเอาตุ่มมาใส่ลองเบิ่งจ้ะ เอาไปลุ้นน้ำกันจ้ะว่าสิได้สิมานบ่ หลังแรกจ้ะพี่น้อง อู้ปลาโขใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้กุ้งฝอยจ้ะพี่น้อง อู้ถ้าใส่กลางคืนสิถือดีอยู่จ้ะ นี่ขนาดใส่แป๊บเดียวจ้ะพี่น้อง อะหลังแรกก็ขึ้นมาจ้ะพี่น้องจะเป็นกุ้งฝอยเด้อจ้ะ กระมานอยู่จ้ะถือว่าหมานอยู่จ้ะใส่ประมาณชั่วโมงเศษๆจ้ะ ไปรุ่นหลังที่สองจ้ะพี่น้อง หลังที่สองจ้ะ ถ้าแม่นใส่โดนนี่ถือกถือกหลายอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง กุ้งฝอยคือเก่าจ้า หลังที่สามจ้ะพี่น้อง กุ้งฝอยคือเก่าจ้า ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง หลังที่สี่จ้า หลังที่สี่เด้อจ้ะหมานกุ้งฝอยคือเก่าจ้า ข้างนอกแบบหลายเลยพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยเข้าตุ่ม กุ้งฝอยคือเก่าจ้า ฮะก็ถือว่าหมานแน่อยู่เด้อจ้ะ ตุ่มหาหลังจ้ะพี่น้อง หลังที่หกจ้ะพี่น้อง แต่เป็นใส่กลางคืนนี่ถือดีเด้อจ้ะนี่ นี่แต่กุ้งฝอย เอาได้ก้อยเที่ยงอยู่เด้อจ้ะ ไปเบื้องหลังนี่จ้ะพี่น้อง อืม กุ้งฝอยคือกันจ้ะพี่น้อง ไปเบื้องหลังนี่จ้ะพี่น้อง ใส่คนเดียวก็สิยากแน่เด้อจ้ะการถ่ายทำ ส่วนมากสิเป็นกุ้งฝอยเด้อจ้ะพี่น้อง กุ้งฝอยจ้ะ หลังสุดท้ายจ้า กุ้งฝอยคือเก่าจ้ะ อ่ะยอดได้ยอดมัน ก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง กุ้งฝอยของเฮาจ้ะพี่น้องใส่ประมาณชั่วโมงเศษๆจ้ะพี่น้องแต่ว่าถ้าใส่ กลางคืนเพิ่นจะถือดีกว่านี้จ้ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ละจ้ะชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า เอาที่แรกว่าสิให้ตาหนามา ยามตุ่มน้ำกันจ้ะพี่น้องตาหนาเพิ่นโทรออกมาเพิ่นว่าบ่ได้ออกมา เพิ่นจะจกขี้ยางอยู่จ้ะ เอามื้ออื่นก็ค่อยรอลุ้นนำกันจ้าว่า สิพาไปหาอยู่หากินแบบใดจ้า